เที่ยวฉงชิ่งวันนี้นะคะขมิ้นจะพาทุกคนมารู้จักกับตลาดโบราณที่ชื่อว่าสือชี่โค
เป็นถนนคนเดินที่มีสีสันแล้วก็แบบดูมีชีวิตชีวามาก
จริงน่ะ
เออ
แต่ละคนนะแบบชอบแสดงออกมาแบบทำอะไรให้ดูหน้าร้านอะ
น่ารักมากเลยอ่ะคึกคักมาก
จริง
ถ้าอยู่ในเมืองฉงชิ่งอ่ะมันจะดูล้ำๆใช่ไหมแต่พอได้มาเที่ยวที่นี่ก็คือจะเหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งเลย และที่เนี่ยเขาจะเป็นตลาดโบราณที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมของกินพื้นเมืองที่เยอะมาก แบบพวกร้านหม่าล่าทำสดใหม่ ร้านชา ร้านขนมของฝาก ขนมโบราณที่แบบเขาทำสดใหม่ให้ดู เต้าหู้ขนขมิ้นก็เพิ่งได้ลองชิมที่นี่นี่แหละ มีให้เดินไปดูไปแล้วก็ชิมไปแบบเพลินมากทุกคนโปรดระวังแมวในซอยนี้นะคะ คือมันน่ารักมากจะไม่อยากกลับเลย คือเป็นอีกหนึ่งตลาดจีนโบราณที่มีเสน่ห์มาก อยากแนะนำให้คนไทยได้รู้จักแล้วก็ได้ลองมาเที่ยวกัน อย่างวันนี้ที่ขมิ้นมาขมิ้นก็คือมาเที่ยวกับทัวร์นะคะ หลายๆคนคิดว่าแบบมากับทัวร์แล้วจะไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวแต่ผิดค่ะ มากับทัวร์ที่ขมิ้นไปมาได้เลยทุกคน ทัวร์ดีที่จริงใจให้เวลาเที่ยวแบบเต็มที่ แถมทัวร์นี้เขารวมให้เราหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างในงบ สองหมื่น กว่าๆที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติม ก็ทักไปได้เลยที่พิกัดนี้ Trip to Go Travel ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวขมิ้นจะมารีวิวที่เที่ยวอื่นๆให้ดูกันอีก ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ